สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการบ้านธัมมะเป็นประจำทุกเช้าวันพุธนะครับที่นี่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยมาเรียนธรรมะกันนะครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิระโยธิน
เราสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการและช่วงแรกของรายการเนี่ยหลายคน บอกว่าชื่นชอบเพราะว่าจะได้มีโอกาสเรียนธรรมะกันอย่างลึกซึ้งวันนี้มีอะไรมาบ้างครับ
ครับวันนี้มีทั้งหมด2ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกนี่นะครับพระพุทธศาสนานะครับสอนในเรื่องของความทุกข์แต่ว่าเวลาที่เรากล่าวถึงความทุกข์เนี่ยครับเราก็มักจะกล่าวแค่เพียงแค่ความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าเป็นเพียงความทุกข์กายเท่านั้นครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วพระพุทธศาสนานะครับสอนความทุกข์ลึกซึ้งกว่านั้น
ครับเพราะเราก็จะรู้กันแค่ว่าทุกกายทุกใจแต่ว่าในความหมายอย่างลึกซึ้งเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้จะมีคำตอบ
ใช่ครับแล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยนะครับพี่เคยสงสัยบ้างไหมครับว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาปแต่ทีนี้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยครับก็บอกว่ารอบๆตัวของเราเนี่ยนะครับก็มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆมากมายไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์แบคทีเรียไวรัสพวกนี้ครับหากว่าเราพลั้งเผลอไปโดนสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้นะครับตายลงโดยไม่ได้ตั้งใจจะบาปหรือไม่
นะฮะ ฮะ ครับ เนี่ยมีคนถามเหรอฮะ
ครับ
โอ้โหใครถาม
น้องกล้าครับเด็กมหัศจรรย์ตัวเล็กๆนะครับถามว่าฆ่าอะมีบาโดยไม่ตั้งใจบาปหรือเปล่า
น้องกล้าโอ้โห ครับ แต่ว่ามีคำตอบใช่ไหม
มีคำตอบครับ
ครับนะครับนี่ก็คือเนื้อหาสาระในช่วงแรกของรายการของเรานะครับโดยมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตและคณะวิทยากรรออยู่แล้วครับ
กราบเรียนท่านอาจารย์และท่านวิทยากรครับ ขอโทษน้องกล้าด้วยนะครับ อาวุโสกว่าผม
ไม่เป็นไรครับ
คือ พูดถึงเรื่องทุกข์เนี่ยนะครับเวลา ผมไป เมื่อก่อนเนี่ยไปเข้าปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องทุกข์เนี่ย พอนั่งพระเพียบนานๆมันก็เป็นทุกข์นั่นแหละคือทุกข์ก็ให้ยืนซะ ให้เดินซะแล้วมันก็หายทุกข์ พอไปไปมามาเอ๊ะทุกข์นี่มันไม่ใช่แคบแค่นั้น มันก็แคบมันก็กว้างไปกว่านั้นตาเห็นก็เป็นทุกข์หูได้ยินก็เป็นทุกข์ได้อะไรต่างๆทวารทั้งห้าทั้งหกก็เป็นทุกข์ได้ ผมก็เลยคิดว่าเราเข้าใจผิดกัน เป็นสองฝักสองฝ่ายหรือเปล่าทุกข์ที่ไม่ใช่อริยสัจกับทุกข์ที่เป็นทุกข์ธรรมดามันจะต่างกันที่จริงผมคิดว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ย คำว่าทุกข์เนี่ยมันน่าจะ ความหมายอย่างเดียวกันแล้วก็
ก็
มันตีความผิดเองใช่หรือเปล่าผมไม่ทราบ
ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะท่านถือกันว่า ทุกขเมวะหิสัมโพติ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด ทุกขังติฏฐติเวทิจะนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่ นันยตระทุกขาลิชตินอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ทุกข์เท่านั้นเกิดทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไอ้ที่ว่าสุขน่ะก็ไม่มีสุขเพราะว่ามันยังต้องแปรไปอีก มันมีแค่นิดเดียวแล้วมันก็หายไปนั่นแหละมันเป็นทุกข์สุขนั่นมันเป็นทุกข์เพราะมันไม่สามารถจะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นที่เราจะเข้าใจ เรื่องนี้ในได้ดีเนี่ยเราต้องศึกษา พระธรรมเนี่ยนะให้เข้าใจครับ ถ้าเราเข้าใจพระธรรมแล้วเนี่ย ลักษณะของพระธรรมเนี่ย ลักษณะที่แท้จริงเขามีอยู่สามลักษณะแต่ว่าไม่แยกกันนะครับติดกันเลย สามลักษณะนี้ไม่ใช่ว่าแยกทุกข์ต่างหาก ไม่เที่ยงต่างหากทุกข์ต่างหากไม่ใช่ตัวตนต่างหากนะติดกันเลยสามอย่างเนี่ยเรียกลักษณะสามอย่างเนี่ยเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็เห็นหมด ขอให้เห็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเห็นอย่างนี้ได้เราก็ต้องเข้าใจธรรมะให้ถูกต้อง ให้ชัดเจนถูกต้อง แล้วถึงจะเห็นลักษณะของเขา ถ้ายังไม่เข้าใจก็ต้องเรียน ฟังให้เข้าใจ
ถ้าอย่างนั้นผมสรุปว่าทุกข์จริงๆเนี่ยมันก็คือทุกข์อันเดียวกันคือทุกข์ในอริยสัจเท่านั้นเองเพียงแต่คนเข้าใจกันผิดไปแยกเป็นสองอย่างทุกข์ธรรมดากับทุกข์
ใช่ใช่ เข้าใจ ไอ้ที่ว่าเปลี่ยนอิริยาบถและเป็นสุขนั่น ก็ไม่ใช่สุขสุขนั่นแหละก็คือทุกข์เพราะว่ามันไม่อยู่นานมันตั้งอยู่ไม่ได้
ครับอีกอันหนึ่งที่ ในวงการสนทนานะก็บอกว่าศาสนาพุทธเราเนี่ย
ประเด็นคำถามคุณเด่นพงษ์เนี่ยนะคะก็สอดคล้องกับคุณชมชื่นเขียนมาท่านอาจารย์คะที่ว่าเห็นนี้ทุกอย่างไรขอให้ท่านแสดงโดยพิสดาร
ค่ะ โดยพิสดารหมายความว่าโดยละเอียดยิ่งเลยนะคะค่ะ ขณะนี้นะคะสิ่งที่มีเกิดและดับ จนกว่าจะรู้อย่างนี้ค่ะ พิสดารไหมคะ ค่ะ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดค่ะเว้นไม่ได้เลย เห็นเกิดดับ ได้ยินเกิดดับคิดนึกเกิดดับสุขทุกข์เกิดดับเพราะฉะนั้นก็พิสดารละเอียดยิ่งคือทุกอย่างที่เกิดนั้นดับ แล้วไม่กลับมาอีกเลยด้วย
ไม่ทราบคุณชมชื่น ถ้าไม่มีเพิ่มเติมเพราะทุกข์ในที่นี้ก็คือสภาพธรรมะที่เกิดดับคุณเด่นพงษ์ยังมีคำถามอยู่ไหมคะที่จริงคำถามของคุณเด่นพงษ์น้องกล้าเคยตอบนะคะว่าความสุขเนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ค่ะ
ขอบคุณน้องกล้าด้วยครับงั้น <laughs> อธิบายให้ผมฟังอีกทีก็ได้ครับ
นางฟ้าเป็นสุขนี่สุขจริงหรือเปล่าคะ
ไม่ ไม่จริงครับ
นางฟ้าสุขหรือทุกข์
ทุกข์ครับ
เพราะอะไร
เพราะความสุขของนางฟ้าเกิดแล้วดับ เรียนท่านอาจารย์นะครับ ที่เหยียบอะมีบาแต่ไม่ได้มีเจตนา มีบาปไหมครับ
ค่ะ คุณธิดารัตน์คะอะมีบา
อะมีบ้า
ถามนิดได้ไหมคะว่าอะมีบาคืออะไร
อะมีบ้าคืออะไร
หนูคิดว่าอะมีบาคือสัตว์เดรัจฉานชนิดหนึ่ง
คุณนพมีอะไรเพิ่มเติมสำหรับอะมีบ้าหน่อยค่ะ
น้องกล้าครับก็ จริงๆสิ่งมีชีวิตก็มีตั้งแต่ขนาดใหญ่ๆที่เราเห็นใช่ไหมตั้งแต่ตัวใหญ่ๆที่เห็นอย่างช้างก็ตัวใหญ่ ม้าหรือคนหรือสัตว์ที่เล็กกันนั้นไปจนถึงมดอันเนี้ยก็พอที่จะ คิดได้ว่าเนี่ยพวกนี้เป็นสัตว์ที่มีชีวิตแน่ๆใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยอย่างพวกอะมีบาพารามีเซียมหรือพวกไฮดราอะไรพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตเพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาดูว่ามีชีวิตจากการเคลื่อนไหวได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในทางธรรมะเนี่ยสิ่งที่มีชีวิตต้องมีจิต ถูกไหมครับสิ่งมีชีวิตต้องมีจิต แต่สิ่งที่เคลื่อนไหวได้อาจจะไม่มีชีวิตก็ได้ นะครับอย่างทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคิดว่า สิ่งที่ ต้องมีการเจริญเติบโตได้อะไรอย่างต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่ามีชีวิต แต่จริงๆแล้วต้นไม้มีจิตไหมครับ ต้นไม้มีจิตไหมครับน้องกล้าช่วยตอบต้นไม้มีจิตมีความรู้สึกอย่างเราอย่างคนอย่างสัตว์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกคิดนึกอย่างสัตว์อย่างมนุษย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ย ในทางพุทธศาสนาเนี่ยต้นไม้จะมีชีวิตไหมครับในเมื่อต้นไม้ไม่มีจิต น้องกล้าลองคิดเลยครับ
ต้นไม้ไม่มีชีวิต
ถูกต้องนะครับต้นไม้ไม่มีชีวิตแต่นี้ต้นไม้บางอย่างเนี่ย นะครับเขาสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงหรือต้นกาบหอยแครงเนี่ยเวลามี แมลงมาเกาะ กระทบแมลงมาเกาะเนี่ยฮะก็เป็นความเป็นไปของรูปที่ไม่เกี่ยวกับ กรรมไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับอะไรเลยแล้วพวกกาบหอยแครงเขาก็จับเหมือนกับจับแมลงแล้วก็ดูดซึมไปเป็นอาหารโดยที่เขาไม่มีจิต แต่ว่าเป็นความที่เขาเคลื่อนไหวไปอย่างนั้นเองอย่างนี้เพราะได้อย่างต้นมะข้ามหม้อแกงลิงเนี่ยเขาปิดเปิดเลยหรือต้นไม้บางอย่างเนี่ยเขาบานเขาหุบได้ใช่ไหมครับตอนเย็นเนี่ย ดอกไม้บางอย่างก็หุบบางอย่างก็บานการหุบการบานของ รูปพวกนี้ก็เป็นไปตาม ภาษาธรรมะเรียกว่าตามอุตุ ความเย็นความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดว่าอาจจะมีคิดว่ามีชีวิตเนี่ยในทางธรรมะเนี่ยคือพิจารณาว่ามีจิตหรือเปล่าอย่างพวกอะมีบาพวกอะไรตัวเล็กๆหรือลงไปจนถึงตัวเล็กๆกว่านั้นอีกพวกไวรัสอะไรเงี้ยเขาคิดว่ามีชีวิตเพราะเขาดูว่าเคลื่อนไหวได้จากกล้องจุลทรรศน์ที่ขยายให้เห็นเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวตามอุตุก็ได้ไม่มีจิตก็ได้นะครับถูกไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นการที่สิ่งใดเคลื่อนไหวได้อะไรได้ไม่จำเป็นต้องไปมีชีวิต ขึ้นกับว่ามีจิตหรือเปล่า อันนี้เข้าใจไหมครับ นะครับ
เข้าใจครับ
ครับและทีนี้เนี่ย พูดถึงกรรมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างไวรัสอะมีบาอะไรพวกนี้เขาจะมีชีวิตหรือไม่นั่นนะขึ้นกับว่าเขามีจิตหรือเปล่าเขาอาจจะไม่มีชีวิตก็ได้แต่เป็นรูปที่เคลื่อนไหวได้ตามความเป็นไปของความเย็นความร้อนหรืออุตุเท่านั้นเองแต่เขาไม่ได้มีจิตก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่บาปถ้าเขาไม่มีชีวิตแต่ที่สำคัญนะครับถึงเขาจะมีชีวิตเช่น มดอย่างเงี้ย มดก็มีชีวิตใช่ไหมครับอันนี้อะไรพอจะเห็นได้ ทีนี้น้องกล้าเดินเหยียบมดโดยที่ไม่ได้มีเจตนาฆ่า มดเขาตายจากกรรมของเขา ถูกไหมครับ เมื่อไม่มีเจตนาที่จะฆ่าเนี่ย
ถูกครับ
น้องกล้า เป็นบาปไหมครับ ช่วยตอบด้วยครับ
ไม่บาปครับ
ครับเก่งมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ไม่ได้มีเจตนาที่ฆ่าเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเจตนาที่ฆ่านะครับก็ ไม่เป็นบาป เพราะไม่ได้มีเจตนาเพราะฉะนั้นบาป ที่จะเป็นอกุศลหรือเป็นอกุศลกรรมเนี่ยคือตัวเจตนาที่จะฆ่าเพราะฉะนั้น พระภิกษุในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันตสาวกท่านก็ต้องเดินทางไปใช่ไหมครับเดินไปบนดินบนอะไรอาจจะมีตัวเล็กๆมีบ้ามีอะไร ถึงอาจจะไม่มีชีวิตหรือถึงแม้มีชีวิตแต่ไม่มีเจตนาก็ไม่เป็นอกุศลกรรม เข้าใจไหมครับ
ไม่ทราบคุณธิดารัตน์เชิญค่ะ
ค่ะ พูดถึงการฆ่าสัตว์เนี่ยนะคะก็มีองค์ด้วยหมายถึงว่าต้องรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตนะคะ มีจิตคือมีเจตนาที่จะฆ่า แล้วก็มีความพยายามที่จะฆ่าสัตว์นั้นนะคะตายด้วยความพยายามนั้นอันนี้เรียกว่าเป็นการสำเร็จการฆ่านะคะครบองค์เป็นอกุศลนะคะอกุศลกรรมที่พร้อมจะให้ผลได้ นะคะตกลงว่า น้องก้าก็เข้าใจคำถามแล้วใช่ไหมคะต้องมีเจตนาฆ่าด้วยมีความพยายามฆ่าด้วยแล้วก็รู้ว่าสัตว์นั้นเนี่ยมีชีวิตด้วย อย่างเชื้อโรคเล็กๆเนี่ยเรามองไม่เห็น เมื่อเรามองไม่เห็นว่ามีสัตว์หรือว่าสิ่งที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ เราก็ไม่มีเจตนาที่จะฆ่า ไม่งั้นก็กระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลย นะคะเดี๋ยวก็มีเชื้อโรคมีสิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีอย่างเช่นลัทธิหนึ่งเนี่ยนะคะที่เขาจะกลัวแม้กระทั่งจะเบียดเบียนสัตว์เล็กๆที่มองไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการแสดงเรื่องกรรมและผลของกรรมแล้วก็องค์ของการฆ่าเนี่ยนะคะก็ทำให้ เราเข้าใจว่า ถ้าเราไม่เห็นว่าสัตว์นั้นเนี่ยมีชีวิตจริงๆอะนะคะแล้วก็มีเจตนาที่จะฆ่ามีความพยายามฆ่าแล้วฆ่าสำเร็จด้วย นะอันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการ ปาณาติบาตที่ครบองค์
ท่านอาจารย์มีอะไรร่วมสนทนาเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากสนทนาด้วยอย่าเพิ่งไปได้ไหมคะ
น้องกล้าเชิญค่ะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ยังไม่ได้สนทนาด้วยเลย
ค่ะ ได้ยินคำว่าเจตนาหลายหลายครั้งอยากทราบว่าเจตนาคืออะไรคะ
ใช้ไมโครโฟนด้วยค่ะ
ไม่ ขอโทษท่านอาจารย์นะครับ ไม่เข้าใจครับ
นี่แสดงเห็นว่านะคะต้องเป็นความจริงสัจจะอย่าเผลอ ได้ยินตั้งหลายคำดูเหมือนเข้าใจใช่ไหมคะแต่จากคำตอบก็คือไม่เข้าใจเจตนาใช่ไหมคะ ค่ะ ตั้งใจมีไหมคะวันนี้ตั้งใจอะไรบ้างหรือเปล่า ตื่นมาเนี่ยตั้งใจทำอะไรหรือเปล่าคะ ย้อนคิดนิดหนึ่งตื่นมาแล้วตั้งใจทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ตั้งใจเลยครับเพราะวันนี้ หนูตื่นกับง่วงนอนเลยครับ
ค่ะ คุณนิพัฒน์เชิญค่ะ
เกี่ยวกับวันอะไรนะมาที่วัด
วิสาขบูชา
ก็ตั้งใจจะมาวันวิสาขบูชาไม่ใช่เหรอ ตั้งใจหรือเปล่า ตั้งใจสิ ไม่ตั้งใจจะมาได้ยังไง ใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจมาครับ
โอ้
แล้วมายังไงล่ะคะเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาถึงตรงนี้ได้ยังไงไม่ได้ตั้งใจ
แม่ให้มา
ค่ะแม่ให้มานะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีจิตหรือเปล่า
อยากมา
นั่นแหละอยากมาแล้วแหละตั้งใจแล้ว
น้องก้ารู้จักกรรมหรือเปล่าคะ กรรมคืออะไร
กรรมคือการกระทำ
ตื่นมาตอนเช้าทำอะไรบ้างคะ
อาบน้ำแปรงฟัน
ค่ะมีเจตนาที่จะอาบที่จะแปรงฟันหรือเปล่า
ไม่มีครับ
<laughs> คือเข้าใจเพียงแค่เจตนาที่เป็นกุศลและเจตนาที่เป็นอกุศลใช่ไหมคะ หมายความว่าตั้งใจทำความดีตั้งใจฆ่าสัตว์เนี่ยต่างกันถูกต้องไหมคะพูดไม่จริงเนี่ยตั้งใจพูดไม่จริงกับพูดจริงตั้งใจพูดจริงก็ต่างกันใช่ไหมคะ ค่ะเพราะฉะนั้นขณะที่พูดจริงมีความตั้งใจที่จะพูดจริง ไม่พูดเท็จขณะนั้นนะคะภาษาบาลีใช้คำว่าเจตนา ภาษาไทยเราใช้คำว่าตั้งใจหรือว่าจงใจนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้าใจเจตนาเฉพาะที่เป็นกุศลบ้างหรืออกุศลบ้างแต่ยังไม่เข้าใจว่าความจริงแล้วค่ะละเอียดกว่านั้นอีกคือตั้งใจทุกขณะ อาบน้ำก็ต้องตั้งใจ หยิบแปรงสีฟันก็ต้องตั้งใจ แปรงสีฟันกำลังแปรงก็ตั้งใจ รับประทานอาหารก็ตั้งใจกล่าวได้นะคะว่าจิตเกิดขึ้นเมื่อไหร่ต้องมีเจตนาเจตสิกเกิดร่วมด้วยค่ะแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดเพิ่มเติมจากกุศลเจตนาและอกุศลเจตนาแต่จำได้เลยนะคะ มีจิตเมื่อไหร่ไม่ขาดเจตนาเลยแล้วแต่ว่าเจตนานั้นเป็นไปในเรื่องอะไร ตอนนี้กำลังนั่งเนี่ยค่ะมีเจตนาไหมคะ
มีครับ
ค่ะเข้าใจแล้วนะคะค่ะเจตนาอะไร กำลังนั่งมีเจตนาอะไรคะ
เจตนาจะนั่งครับ
ค่ะ เจตนาจะนั่งอย่างแล้วถ้าเดินไปล่ะคะมีเจตนาไหมคะ ถ้าเดินไปไม่นั่งละมีเจตนาไหม
มีครับ
เจตนาอะไรคะ
เจตนาจะเดิน
ค่ะแล้วยังนั่งอยู่ยังไม่เดินมีเจตนาไหมคะ
มีครับ
กำลังเห็นมีเจตนาไหมคะ
มีครับ
กำลังได้ยิน
มีครับ
กำลังคิดนึก
มีครับ
กำลังหิว
ไม่มี
<laughs> มีจิตหรือเปล่าคะ
มีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นกำลังหิวมีเจตนาไหมคะ
มีครับ
อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่จิตเกิดขึ้นต้องมีเจตนาสภาพจงใจเกิดร่วมด้วยแต่ไม่รู้ค่ะรู้เฉพาะกุศลเจตนาและอกุศลเจตนาแต่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้ว่าเมื่อใดที่จิตเกิดขึ้นต้องมีสภาพธรรมะที่เกิดร่วมด้วยนะคะสภาพธรรมะหนึ่งคือเจตนาเจตสิกอีก10 ปีลืมไหมคะเนี่ย ได้ยินอย่างนี้แล้วอีก10 ปีจะลืมไหมคะ ไม่ว่าจิตเกิดเมื่อไหร่ต้องมีสภาพที่เป็นเจตนาเกิดร่วมด้วย อีก10 ปีจะลืมไหมคะ
ลืม
ค่ะยังไม่ทันถึง10 ปีลืมไหมคะ ยังไม่ทันถึง10 ปีลืมไหมคะ
ยังไม่ทันถึง10 ปีก็ลืมแล้วครับ
ค่ะแล้วก็เมื่อกี้นี้ได้ยินแล้วเดี๋ยวนี้ลืมหรือยัง
อะไรนะครับ
เมื่อกี้นี้นะคะได้ยินแล้วหมดแล้วนะคะ ลืมหรือยัง
ลืมแล้วครับ
ค่ะลืมว่าอะไรคะ ถ้าบอกลืมก็ต้องรู้ว่าลืมอะไร
ลืมเสียงท่านอาจารย์ครับ
ค่ะพูดว่าอะไรคะเสียงพูดว่าอะไร
จำไม่ได้ครับ
ลืมหมดเลย <laughs> นะคะลืมว่าขณะใดที่มีจิต เกิดขึ้นต้องมีเจตนาเกิดทุกครั้ง สั้นมากเลยใช่ไหมคะสั้นมากแล้วก็เป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถ้าเข้าใจละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นก็จะรู้จริงๆว่าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้ายังไม่เข้าใจละเอียดก็รู้เพียงเผินๆคร่าวๆและอาจจะจำนะคะเป็นคำสั้นๆว่ามีจิตที่ไหนก็มีเจตนาความจงใจตั้งใจเกิดร่วมด้วยทุกขณะไม่เว้นเลยไม่เว้นเลยนะคะ ปลาเห็นไหมคะ
อะไรนะครับ
ปลามองเห็นอะไรหรือเปล่า
มองเห็นครับ
ค่ะแมวมองเห็นไหมคะ
อะไรนะครับ
แมว มองเห็นไหมคะ
มองเห็นครับ
เห็นเป็นอะไรคะ
เห็นเป็นภาพธรรมะครับ
ค่ะธรรมะประเภทไหน ธรรมะเยอะแยะหมดเลยทุกอย่างเป็นธรรมะเพราะฉะนั้น
ประเภทเห็นครับ
ประเภทหนึ่งคือ
เพศจิต
เป็นจิตนะคะจิตเห็นมีเจตนาเกิดร่วมด้วยไหมคะ
มีครับ
ค่ะ ได้ยิน มีเจตนาเกิดร่วมด้วยไหม
มีครับ
ไม่ทันถามก็ตอบแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเข้าใจแล้วเมื่อไหร่จะลืมคะเนี่ย
แป๊บเดียวก็ลืมแล้วครับ
ค่ะแป๊บเดียวก็ลืมแล้วเพราะอะไรคะ เพราะคิดเรื่องอื่นแล้วกำลังคิดเรื่องอื่นมีเจตนาไหมคะ
มีครับ
ยังไม่ลืม ค่ะ
ดูเหมือนน้องกล้าจะรู้จักเจตนา แต่พูดถึงกรรมเขาก็รู้จักนะคะท่านอาจารย์ว่ากรรมคือการกระทำแต่ไม่ทราบว่าเจตนาเจตสิกก็เป็นกรรม
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะแต่สำหรับเด็กวัยนี้ก็เพียงชินหูแล้วก็รู้เรื่องกรรมและผลของกรรมค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะได้เข้าใจละเอียดขึ้นเมื่อเติบโตขึ้นแล้วก็ฟังมากขึ้นเข้าใจเพิ่มขึ้น
เนื่องจากสืบเนื่องมาจากพระสูตรเมื่อตอนเช้าที่ได้สนทนากัน ตถสูตร ซึ่งท่านมีข้อความว่า อริยสัจสี่ประการนี้แลเป็นของจริงเป็นของแท้ไม่แปรผันเป็นอย่างอื่นจะกราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะถึงความหมายที่ว่าเป็นของจริงเป็นของแท้ไม่แปรผันเป็นอย่างอื่น
พยัญชนะดูเหมือนต่างนะคะแต่ก็คือสิ่งที่เราพูดแล้วพูดเล่าถึงสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ว่าไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อย่างเห็นเนี่ยค่ะจะให้เป็นได้ยินก็ไม่ได้คิดนึกจะให้เป็นสุขเป็นทุกข์ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่มีจริงๆนะคะก็คือว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนลักษณะที่เป็นธรรมะนั้นๆซึ่งมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนี่คือความจริงแท้ไม่แปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
คือถ้าเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นตามสภาวะลักษณะของสภาพธรรมนั้น
ก็ปั่นไม่อยู่จะขอถามว่าตถะแปลว่าอะไร อาจารย์นิพัฒน์ ตถะแปลว่าอาจารย์นิพัฒน์ตถะสูตรเนี่ยตถะแปลว่า
อาจารย์นิพัฒน์คะ อาจารย์สุรีถามว่าตถะแปลว่าอะไรคะ
ตถาก็แปลว่าจริงครับ แปลว่าไม่แปรผันนะครับ ไม่แปรผัน ตถาแปลว่าจริงแท้ แน่นอน อวิตถาแปลว่าไม่แปรผันอนัญญะอะไรเนี่ยไม่เป็นอย่างอื่นอะไรมันมีอยู่สามคำนะ ตถาอวิตถาและก็อนัญญะ ตามนัยยะแห่งพระสูตรที่เราอ่านกันเนี่ย
คือไม่ใช่ดิฉันคิดว่ามาจากตถาคตใช่ป่ะ
ก็ได้ ตถาคตก็ได้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตถาคตครับ พระตถาคตเนี่ยต้องถามคุณกำปั่นเนี่ยพระตถาคตเนี่ยแปลว่าผู้เสด็จมาอย่างนั้น แล้วก็อีกอย่างก็แปลว่าผู้เสด็จไปอย่างนั้น เสด็จมาอย่างนั้นหมายความว่าเสด็จมาอย่างที่พระพุทธเจ้า ก่อนๆเนี่ยเสด็จมา เสด็จไปอย่างนั้นก็หมายความว่าเสด็จไปอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ผ่านๆมาท่านเสด็จไป คือพระพุทธเจ้าในอดีตเสด็จมาอย่างไรพระพุทธเจ้า ในปัจจุบันก็เสด็จมาอย่างนั้นแล้วก็เสด็จไปอย่างนั้นในอนาคตก็เหมือนกันจะต้องเหมือนกันหมดเลยนะพระพุทธเจ้าไม่มีต่างกันครับไม่มีสอนคนละอย่างอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำสอนของท่านถึง จริงแท้ไม่แปรผันไม่เป็นอย่างอื่นมาในคัมภีร์สัจจะสังยุต สัจจะสังยุตมหาวาลวรรค ท่านบอกว่าสัจจะทั้งสี่เนี่ย มีทุกข์เป็นต้นเนี่ยชื่อว่าอริยสัจจะ เพราะเป็นของแท้ เพราะเป็นของแท้ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในทุติยวรรคสัจจสังยุตในมหาวาลวรรคว่า ภิกษุทั้งหลาย บทสี่เหล่านี้ เป็นของแท้คือตถานิ ตถานินี่เป็นรูปของพหูพจน์คือว่าแท้แท้นะแท้มากๆ แท้เยอะแยะ แท้จริงๆเป็นของแท้คือตถานิ ไม่ผิด คืออวิตถานิ ไม่เป็นอย่างอื่นคืออนัญญานิ เนี่ยภาษาบาลีท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ภิกษุทั้งหลายบทสี่เหล่านี้คือบทว่านี้ทุกข์ เป็นของแท้ไม่ผิดไม่เป็นอย่างอื่น บทว่านี้เหตุให้เกิดทุกข์คือสมุทัยเนี่ยนะ เป็นของแท้ไม่ผิดไม่เป็นอย่างอื่นบทว่านี้ความดับทุกข์เป็นของแท้ไม่ผิดไม่เป็นอย่างอื่น บทว่านี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นของแท้ไม่ผิดไม่เป็นอย่างอื่น ทีนี้คำว่าของแท้เนี่ย พระอรรถกถาจารย์ท่านก็อธิบายว่ามันแท้ยังไง ที่ชื่อว่าแท้เนี่ยมันท่านบอกว่าสภาวาวิชนะ หัตเถนะ ทุกชื่อว่าเป็นของแท้เพราะอัตว่าไม่ละสภาพ แท้เนี่ยคือไม่ละสภาพคือไม่ละความเป็นอยู่ของเป็นของเขาเองอะคำว่าสภาพเนี่ยมันเขาเป็นของเขาเอง อย่างที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างว่าอย่างแข็งเนี่ย จะเกิดกับใครก็เหมือนกันหมดไม่ละสภาพไม่เป็นอย่างอื่นเป็นของเขาเอง
ก็ชัดเจนนะครับคำตอบ ถ้าอยากทราบนะครับว่าในขณะนั้นมีการฆ่าเกิดขึ้นหรือไม่ พระพุทธศาสนานะครับ ก็ได้แยกองค์ประกอบของการล่วงศีลข้อปาณาติบาตนี่นะครับ ทั้งหมด 5 ประการด้วยกันนะครับ อย่างแรกสัตว์นั้นมีชีวิต
อืม
รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต มีเจตนาฆ่า มีความพยายามฆ่า และสัตว์ตายลงด้วยความพยายามนั้นนะครับ ครบ 5 องค์ประกอบเมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นการล่วงศีลข้อปาณาติบาตเมื่อนั้นครับ
ครับ
แต่ทีนี้นะครับในทางพระพุทธศาสนากับในทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะอธิบายในเรื่องของสิ่งมีชีวิตต่างกัน ในทางพุทธศาสนานะครับ ถือว่าการที่สัตว์นั้นจะมีชีวิตหรือไม่ต้องดูว่าเกิดจากกรรมหรือไม่ แล้วก็มีจิตมีเจตสิกซึ่งเป็นนามธรรมหรือไม่ แต่ทางวิทยาศาสตร์นะครับก็จะกล่าวว่าต้นไม้ก็มีชีวิตเพราะว่ามีการเจริญเติบโตมีการสืบพันธุ์พวกแบคทีเรียยีสต์ราพวกนี้ก็มีชีวิตเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไปฆ่าสิ่งซึ่งในทางพุทธศาสนาบอกว่าไม่มีชีวิตเนี่ยครับก็ไม่ใช่เป็นการฆ่าสัตว์
เพราะว่าอะมีบาไม่มีจิตไม่มีเจตสิกถูกไหมฮะอ่ะเอาละครับนี่เป็นประเด็นแรก
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของความทุกข์
ความทุกข์
นะครับความทุกข์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยครับมีทั้งหมด3ประการด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือทุกขเวทนา
ครับ
นี่เราก็ทราบโดยทั่วไปนะครับความรู้สึกทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยครับ ก็ภาษาบาลีใช้คำว่าทุกขะทุกขะนี่นะครับอย่างที่สองวิปริณามทุกข์
อืม
หรือความสุขซึ่งต้องแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นในที่สุดก็กลับมาทุกข์อันนี้ก็เรียกว่าวิปริณามทุกข์นะครับ
ครับ
เห็นได้ยากขึ้น
อืม
ยากขึ้นที่สุดนะครับก็คือสังขารทุกข์หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างหรือสภาพธรรมะทุกอย่างที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วต้องบีบเค้นคือต้องดับ
อืม
ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นแล้วไม่ดับเลยนี่นะครับนี่คือทุกข์ที่แท้จริงในทางพระพุทธศาสนานะครับ
ครับ ครับ นี่ก็คือข้อสรุปนะฮะจากช่วงเวทีธรรมะซึ่งแน่นอนครับน้องชนากรจะจัดทำเป็นสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วคนที่อยากได้เดี๋ยวช่วงท้ายรายการติดตามที่อยู่นะครับส่งมาขอได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราต้องไปกันที่อีกช่วงหนึ่งนะครับในช่วงธรรมทัศนะนี่ก็ เทศกาล อาสาฬหบูชาก็กำลังจะมาถึงแล้วมีการจัดกิจกรรมนะครับในส่วนของ
ครับผม
งานสัปดาห์เผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาประจำปีนี้ที่ท้องสนามหลวงจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะสนทนากับแขกรับเชิญในเรื่องนี้ครับ